คนตัวเล็กมากนะคะแล้วถามว่าเอื้อมแตะไม่ถึงไปสมัครแอร์ได้ไหม พี่ก้อยบอกเลยว่ายากมากที่เราจะได้ผ่านเข้าไปในรอบถัดๆไปนะคะ เพราะว่าการเอื้อมแตะเนี่ยบอกเลยว่านอกจากเป็นเหตุผลเรื่องที่เราจะต้องปิดสัมภาระเหนือศีรษะหรือว่า overhead locker แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยทุกคน คือใน overhead locker หรือว่าในที่เก็บของบางโซนในเครื่องเนี่ย มันจะมี safety equipment อยู่ หรือว่า first aid equipment นะคะ ก็คืออย่างเช่น oxygen bottle หรือว่า fire equipment หรือว่า first aid kit อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าลูกเรือที่ตัวสูงหรือว่า arm reach หรือว่าเอื้อมแตะถึงตามที่สายการบินต้องการเนี่ย ก็สามารถหยิบพวก safety equipment อย่างเงี้ยได้ทันท่วงที ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินด้านความปลอดภัยหรือว่า medical emergency นะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันเป็นเหตุผลด้านความปลอดภัยที่ทำไมสายการบินถึงต้อง require เอื้อมแตะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เอื้อมแตะไม่ถึงจริง ๆนะคะ อาจจะขาดแบบเซนสองเซนเลย น่าจะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เอื้อมแตะแล้วปริ่มปริ่มเส้นนะคะ แล้วไปยืดตัวต่อ อันนี้พี่ก้อยคิดว่ามันมี possibility นะ